ป้ายแดงรถยังใหม่ที่ศูนย์ก็พ่นกันสนิมมาให้ก่อนออกรถแล้ว เชื่อแบบนั้นใช่ไหมครับ ลองชมรถคันนี้ดูนะครับ มีการพ่นกันสนิมมาบ้างแล้วจริงๆ ให้ลองสังเกตพื้นผิวบางส่วน ก็จะเห็นร่องรอยของการพ่นกันสนิม โดยเฉพาะพื้นใต้ตัวรถ สังเกตจะมีสีขาวแล้วก็สีดำสลับกันไป มีการพ่นกันสนิมมาจริง แต่การพ่นกันสนิมไม่ได้พ่นทั่วทุกส่วนครับ สังเกตร่องรอยของสนิมที่เกิดขึ้นสิครับ ถ้าเราเพิ่งออกรถป้ายแดงมา เรารู้สึกสบายใจไหม และถ้านานวันไปกว่านี้ มันจะไม่ยิ่งมีปัญหามากไปกว่านี้หรอครับ จะดีไหมถ้าการป้องกันคุณสามารถเห็นได้ด้วยตาจริงๆ ว่ามันทั่วถึงทุกส่วนจริงๆ อย่าเชื่อเพียงแค่เขาบอกว่าทำให้แล้ว แต่ต้องไปดูด้วยตาตัวเองครับ ว่าสิ่งที่เขาทำให้น่ะมันดีมากพอหรือเปล่า มันปลอดภัยสำหรับรถเราจริงๆหรือเปล่า
ยังไงก็ลองไปตรวจสอบกันด้วยนะครับ
โชคดีมากๆนะครับ ที่ลูกค้ารายนี้เป็นคนที่รักรถและก็ใส่ใจ ลูกค้าเอาไปเข้าคาร์แคร์ล้างช่วงล่าง ปรากฏว่าเห็นริ้วรอยของการเป็นสนิมค่อนข้างเยอะ ก็เกิดความไม่สบายใจ คิดเลยว่าจะต้องมาดูแลใหม่ให้มันดี ดังนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนนะครับว่าไม่ใช่ว่าป้ายแดงจะไม่เกิดสนิม โดยเฉพาะรถที่เราต้องใช้งานอยู่ทุกวัน โอกาสเกิดสนิมง่ายมากๆครับ หมั่นดูแลช่วงล่างกันด้วยนะครับ เพราะช่วงล่างมันคือความแข็งแรงปลอดภัยของการขับขี่ คุณจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าคุณขับขี่รถแล้วช่วงล่างมันผุพัง เราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกับชีวิตของเรากับครอบครัวไหม ดังนั้นถ้าจะพ่นกันสนิมทั้งทีลองศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าจะเลือกร้านที่ใส่ใจเลือกระบบที่ดีแค่ไหน และน้ำยาสูตรไหนที่เหมาะกับรถเรา ถ้าสนใจงานกันสนิมลองทักมาคุยกันได้ครับ